สวัสดีค่ะ ชื่อนานานะคะ นานาอยู่ประเทศสวีเดนค่ะ และทำงานในประเทศสวีเดนมาเกือบ 8 ปีแล้วค่ะ วันที่นานามีความสุขที่สุดก็คือวันที่เงินเดือนออกค่ะทุกคน เพราะในวันที่เงินเดือนออก นานาได้ส่งเงินกลับเมืองไทยให้คนที่นานารักค่ะ นานาให้ความไว้วางใจใช้บริการแอปโอนตัง Transfer Galaxy เพราะเป็นแอปโอนตังที่ใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย อีกทั้งแอปโอนตัง Transfer Galaxy เรทดี ฟรีค่าโอน ไม่ว่าจะโอนกี่ครั้งก็ฟรีค่าโอนค่ะ และภายในแอปยังมีภาษาไทยให้เราเลือกกดใช้เพื่อความเข้าใจง่าย อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทยคอยให้บริการอีกด้วยนะคะ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรข้างล่างและเพจ Facebook ข้างล่างนี้นะคะ Transfer Galaxy เรทดี ฟรีค่าโอน โอนกี่ครั้งก็ฟรีค่าโอนค่ะ